กองอำนวยการปฏิบัตินโยบายชายแดนไทยกับประเทศเพื่อนบ้านหรือกอ.นชท.เป็นกลไกที่สำคัญของรัฐบาลในการขับเคลื่อนการปฏิบัติตามนโยบายความมั่นคงแห่งชาติของไทยต่อประเทศเพื่อนบ้านให้มีความเชื่อมโยงกับยุทธศาสตร์ด้านความมั่นคงโดยกำหนดกรอบแนวทางให้กับส่วนราชการในสายงานกลไกความร่วมมือด้านความมั่นคงชายแดนและในสายงานกอ.นชท.เพื่อให้เกิดความมั่นคงและเสถียรภาพบริเวณพื้นที่ชายแดนมีผู้บัญชาการทหารสูงสุดเป็นผู้อำนวยการปฏิบัตินโยบายชายแดนไทยกับประเทศเพื่อนบ้านในการอำนวยการสั่งการและกำกับดูแลการปฏิบัติในปีงบประมาณที่ผ่านมามีการปฏิบัติที่สำคัญดังนี้ในสายงานกลไกความร่วมมือด้านความมั่นคงชายแดนจากการประชุม จี บี ซี ไทยลาวครั้งที่ ยี่สิบหก เป็นผลให้มีการประชุมระดับผู้บัญชาการทหารสูงสุดของทั้งสองประเทศเป็นครั้งแรกและให้มีการดำเนินงานของคณะทำงานเพื่อแก้ไขปัญหายาเสพติดตามชายแดนไทยลาวอย่างใกล้ชิดและต่อเนื่องและจากการประชุม เอช แอล ซี ไทยมาเลเซียครั้งที่ สามสิบหก ได้มีการกล่าวถึงความร่วมมือในการแก้ไขปัญหาบุคคลที่เป็นภัยต่อความมั่นคงของทั้งสองประเทศอย่างจริงจังมากขึ้นภายหลังมีสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ได้มีการปรับเปลี่ยนรูปแบบการดำเนินงานโดยเป็นการประชุม วี ที ซี ระหว่างผู้บัญชาการทหารสูงสุดกับหัวหน้ากรมใหญ่เสนาธิการกองทัพประชาชนลาวและระหว่างผู้บัญชาการทหารสูงสุดกับผู้บัญชาการทหารสูงสุดเมียนมาสำหรับการดำเนินงานที่สำคัญในสายงานกอ.นชท.ในส่วนของกองบัญชาการกองทัพไทยได้แก่หน่วยบัญชาการทหารพัฒนาได้ส่งเสริมคุณภาพชีวิตและช่วยเหลือประชาชนในพื้นที่ชายแดนโดยมีการก่อสร้างและปรับปรุงถนนระยะทางประมาณ สี่พัน กิโลเมตรขุดลอกแหล่งน้ำลำคลองปริมาตรรวมกว่า สี่สิบสอง ล้านลูกบาศก์เมตรอีกทั้งส่งเสริมการประกอบอาชีพเสริมและจัดตั้งกลุ่มตามสาขาอาชีพกว่า หนึ่งร้อย โครงการศูนย์ปฏิบัติการทุ่นระเบิดแห่งชาติดำเนินการเก็บกู้ทุ่นระเบิดในพื้นที่ชายแดนสามารถปรับลดพื้นที่อันตราย หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด ตารางกิโลเมตรโดยประกาศเป็นจังหวัดที่มีพื้นที่ปลอดภัยจากทุ่นระเบิดสังหารบุคคลรวม สี่ จังหวัดกรมแผนที่ทหารได้สำรวจและจัดทำหลักเขตแดนทั้งสี่ด้านได้แก่การร่วมมือกับฝ่ายกัมพูชาในการก่อสร้างและรังวัดค่าพิกัดหมุดโครงข่าย จี พี เอส ร่วมความร่วมมือกับฝ่ายลาวแก้ไขปัญหาเขตแดนคงค้างใน ห้า พื้นที่ความร่วมมือกับมาเลเซียในการบำรุงรักษาและซ่อมแซมหลักเขตแดนระยะทาง สิบสามจุดเก้า กิโลเมตรและการดำเนินงานของฝ่ายไทยในการสำรวจตรวจสอบสภาพแนวเขตแดนด้านเมียนมาระยะทาง สามร้อยแปดสิบเก้า กิโลเมตร ในระดับศูนย์ควบคุมชายแดนกองทัพภาคได้มีการจัดประชุม อาร์ บี ซี โดยกองทัพภาคที่สี่และกองบัญชาการป้องกันชายแดนจันทบุรีและตราดหน่วยละหนึ่งครั้ง ในขณะเดียวกันกรมกิจการชายแดนทหารในฐานะสำนักงานเลขานุการกอ.นชท.ได้ร่วมกับส่วนราชการต่างๆที่เกี่ยวข้องได้แก่สำนักงานสภาความมั่นคงแห่งชาติกระทรวงการต่างประเทศกระทรวงมหาดไทยกระทรวงแรงงานและกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมลงไปสนับสนุนการแก้ไขปัญหาในพื้นที่ชายแดนที่สำคัญอาทิการเตรียมการส่งกลับผู้หนีภัยจากการสู้รบจากเมียนมาการแก้ไขปัญหาในพื้นที่อ้างสิทธิทับซ้อนและการดำเนินงานสนับสนุนการเปิดจุดผ่านแดน นอกจากนี้ยังได้มีการดำเนินการป้องกันการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ในพื้นที่ชายแดนที่สำคัญดังนี้ ศูนย์ปฏิบัติการแก้ไขสถานการณ์ฉุกเฉินด้านความมั่นคงหรือสปม.โดยกองบัญชาการกองทัพไทยได้ตรวจเยี่ยมการปฏิบัติงานการตรวจคัดกรองณจุดผ่านแดนถาวรและการดำเนินการของสถานที่ควบคุมโรคแห่งรัฐตลอดจนเข้าไปสังเกตการณ์การปฏิบัติงานของชุดตรวจความพร้อมของสถานบริการสถานประกอบการที่ใช้แรงงานคนไทยและต่างด้าวในพื้นที่จังหวัดชายแดน ศูนย์ปฏิบัติการแก้ไขสถานการณ์ฉุกเฉินด้านมาตรการป้องกันและการช่วยเหลือประชาชนโดยกระทรวงมหาดไทยมอบหมายให้จังหวัดในฐานะศูนย์สั่งการชายแดนไทยกับประเทศเพื่อนบ้านทั้ง สามสิบสอง จังหวัดกำหนดมาตรการควบคุมให้เป็นไปตามที่กระทรวงสาธารณสุขกำหนดในการดำเนินงานร่วมกันของหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง จากที่ได้กล่าวมาแล้วข้างต้นจะเห็นได้ว่าในรอบปีที่ผ่านมากองอำนวยการปฏิบัตินโยบายชายแดนไทยกับประเทศเพื่อนบ้านมีส่วนสำคัญในการขับเคลื่อนยุทธศาสตร์ชาติด้านความมั่นคงของรัฐบาลส่งผลให้เกิดความมั่นคงและเสถียรภาพบริเวณชายแดนอันจะนำมาซึ่งความผาสุกของประชาชนไทยและประเทศเพื่อนบ้านอย่างยั่งยืนตลอดไป